เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The อุ้ม Channel นะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอแนะนำตัวนะคะ ก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงทุกคน มันก็ฮิตอยู่ใน TikTok อยู่แหละทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะคะ ถ้าใครอยากได้วิดีโอนะคะ ก็สามารถไปเอาได้ที่ TikTok ของอุ้มเลยนะคะ ก็กดลิงก์ไปเลยนะคะ อุ้มก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยเนาะ
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
เราก็เข้าไปที่โปรเจกต์นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกนะคะประวัติแนะนำตัวของเรานะคะ มีชื่อชื่อเล่นนะคะ แล้วก็มีอาอายุนะคะ ส่วนสูง แล้วก็ประเทศไทยนะคะทุกคนสามารถไปใส่ชื่อได้ในแอปได้หลายๆแอปเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแอป InShot ก็ได้ หรือว่า Line Camera ก็ได้นะคะทุกคน เราก็จะปรับวิดีโอตามนี้เลยนะคะทุกคน อุ้มก็ทิ้งตรงวิดีโอไว้ให้แล้วเนาะว่าภาพนี้กี่วิ ภาพนี้กี่วินะคะ รูปภาพเราก็จะใช้ประมาณแค่สามรูปภาพนะคะ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แต่ทุกคนจะต้องปรับวิให้มันพอดีนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ เราก็เข้าไปที่คอมโบเนาะ แล้วเราก็ไปเลือกอ่า
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
ลูกตุ้มหนึ่งแล้วก็ลูกตุ้มสองนะคะ สลับกันไปนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นรูปตุ้มหนึ่ง รูปที่สองก็จะเป็นรูปตุ้มสองนะคะ แล้วก็กลับมารูปตุ้มหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ส่วนเป็นรูปภาพคนนะคะ อุ้มก็ใช้เป็นกระเด้งนะคะ กระเด้งหนึ่งนะคะ สามรูปเลยนะคะ มันก็จะแบบดูมีมิติขึ้นนะคะ หรือว่าจะใช้อันอื่นก็ได้นะคะ แต่ทุกคนก็ต้องลองดูก่อนเนาะว่าแบบเออมันจะเข้ากับวิดีโอของเราไหม มันจะทันวิดีโอของเราไหมนะคะทุกคน
ขออนุญาตไม่แนะนำตัวนะครับ
อ่าทุกคนจะเห็นว่าแบบรูปภาพมันยังดูแบบไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะคะ อุ้มก็จะไปเพิ่มเอฟเฟกต์เนาะ อ่าเป็นเพิ่มเป็นคริสต์มาสนะคะทุกคน หรือว่าจะใช้เอฟเฟกต์อันอื่นก็ได้นะคะ ให้มันดูแบบเออรูปของเราเนี่ยดูมีแบบความน่าดูความน่าสนใจขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน อุ้มก็จะใช้แค่สามรูปภาพสุดท้ายนะคะ นี่มันก็จะดูแบบเออ ดูแบบน่าดูนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกเลยนะคะ มันก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะบันทึกวิดีโอนะคะ ทุกคนก็สามารถไปบันทึกได้ที่ TikTok นะคะ หรือว่าถ้าไม่บันทึกไม่ได้ก็ไปเอาได้ที่ Instagram นะคะ อุ้มก็ทิ้งชื่อ Instagram ของอุ้มไว้แล้วเนาะ หรือว่าจะ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ